และสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกม ผมขอแนะนำร้านเติมเกม ACK Game TOPUP Center บริการรับเติมเกมมือถือ ขายบัตรเกมราคาถูก ปลอดภัย เติมไว 100%เปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึงตี 2ของทุกวันไม่มีวันหยุด หากเพื่อนๆสนใจเนี่ยนะครับสามารถไปที่ลิงก์แฟนเพจด้านล่างนะครับ หรือว่ากดแอดไลน์ @ACK TOPUP อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ แล้วก็บอกว่ามาจากPONG89ด้วยนะ
อ๋อเลือกไพ่มาสักใบสิครับ
ข้าจะอยู่กับเจ้า ปูกีบิน
ย่า
ดุจดั่งมังกร ข้าจะให้อภัยความผิดบาปของเจ้าด้วยความตาย กล้าขวางก็เข้ามาสิคะระเบิดพลัง
ย่า
ข้าจะให้อภัยความผิดบาปของเจ้าด้วยความตาย ข้าจะอยู่กับเจ้า
จงแปลงโฉม
ข้าจะให้อภัยความผิดบาปของเจ้าด้วยความตาย
เอาไปกินซะ
ปูกีบิน เฮ้ย ข้าจะให้อภัยความผิดบาปของเจ้าด้วยความตาย ไปแล้วนะมังกรคลั่งทะยานขึ้นฟ้า ข้าจะให้อภัยความผิดบาปของเจ้าด้วยความตายข้าจะอยู่กับเจ้า ลุยแล้วนะ ระเบิดกำลังภายใน ข้าจะให้อภัยความผิดบาปของเจ้าด้วยความตาย
กัดกินมันให้เรียบ
ปูกีบิน
วิญญาณร้ายจงทรมาน
ข้าจะให้อภัยความผิดบาปของเจ้าด้วยความตาย
อ๋อเลือกไพ่มาสักใบสิครับ คุณจั่วไพ่มาผิดใบสินะครับ
โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อย่างที่ลงดันไว้เมื่อกี้เนาะนะครับ ก็มีเป็นตัวใหม่เข้ามานะครับ ก็คือหลิงหลิงนั่นเองนะครับ ในส่วนของหลิงหลิงเนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะมาดูในส่วนของ skill กันก่อนนะครับ skill ของหลิงหลิงเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น C2 นะครับ ตัวโจมตีธรรมดาเนี่ยนะครับเขาจะทำให้ตีเนี่ยฟื้นฟู HP เท่ากับ 45% ของพลังโจมตีเนาะนะครับ ตัวนี้เป็นตีสายเวทนะครับ แล้วก็ในส่วนของ skill แรกนะครับ skill เดี่ยวนะครับสร้างความเสียหาย 7 ครั้งเท่ากับ 30% ของพลังโจมตีเวทแล้วก็ลดปริมาณความเสียหายนะครับอัตรา 100% 5 turn เนาะนะครับก็จะทำให้ตัวของบอสเนี่ยนะครับมันตีเบาลงด้วยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของ skill ที่2เนี่ยนะครับเป็นศัตรู3คนนะความเสียหายทะลุทะลวง 5 ครั้งเท่ากับ 25% ของพลังโจมตีเวทนะครับทะลุทะลวงเนี่ยก็คือทะลุเกราะนะครับทะลุเกราะนะครับ ลด turn buff ของเป้าหมาย2 turn นะครับอัตรา 100% แล้วก็ถ้าเกิดว่าอัพ skill เนี่ยปริมาณความเสียหายเพิ่มขึ้นเป็น 25% ของพลังโจมตีเวทนะครับ แล้วก็ในส่วนของ passive นะครับก็คือการเพิ่มผลเข้าเป้าเนาะนะครับ ในส่วนของ C6 เนี่ยนะครับเมื่อ skill ตัวเองทำมา1ครั้งนะครับก็จะได้โล่นะครับ 45% นะครับ ต่อเนื่อง2 turn นะครับอ่ะส่วนของหลิงหลิงเนี่ยนะครับก็เอามาใช้ในการลงดันเห็ดได้นะครับแล้วก็ในส่วนของดันใต้ดินนะครับจริงๆก่อนนั้นเนี่ยมันจะมีเดลโลนอยู่ด้วยเนาะนะครับก็เรียกว่ามันเอาไปลงในส่วนของเดลโลนได้นะครับแต่ว่าในส่วนของของสวมใส่เนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนนะครับจากที่ผมเอาไปลงดันเห็ดนะ ในส่วนของอันที่มันลงดันเห็ดเนี่ยนะครับผมจะใส่เป็นในส่วนของเซตบอสนะครับที่เป็นคริธรรมดาเลยนะครับ แล้วก็พลังโจมตีกับลดความเสียหาย1ชิ้นเนาะนะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเอาไปลงเดลโลนนะครับถ้าเกิดว่าในส่วนของซีซั่นหน้ามาเนี่ยนะครับแล้วอยากจะไปลงเดลโลนควรจะใส่เป็นในส่วนของเซตบล็อกแล้วกันนะครับเพราะว่าหอคอยเนี่ยนะครับมันค่อนข้างที่จะตีแรงเนาะนะครับแล้วก็ต้องการที่ ยืนได้นะครับตัว damage เราก็มี damage อยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นจะต้องเอาหลิงหลิงเนี่ยนะครับไปเป็นตัว damage นะครับ แล้วก็อย่างต้นคลิปที่ลงไปนะ3ตัวนะครับที่ผมใช้เป็นตัวที่สวนละลายก่อนนะครับก็จะมีโจ๊กเกอร์นะครับมีหลิงหลิงนะครับแล้วก็มีตัวนี้นะครับไปเจียวนะครับไปเจียวเนี่ยต้องบอกว่ามันเอาไว้ใช้เป็น damage ปิดตอนสุดท้ายด้วยนะครับก็คือนะครับถ้าละลายเกาะเนี่ยนะครับมันจะละลายอยู่ที่30 turn เนาะนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยนะครับอยากจะให้มันฆ่าได้เร็วๆอะนะครับก็ขึ้นอยู่กับ damage ตรงส่วน damage ของตัวเองแล้วนะครับอีกตัวหนึ่งเนี่ยนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวที่เอามาใส่กันช็อตนะครับแล้วก็จริงๆอ่ะลีน่าเอาออกได้นะครับลีน่าเอาออกได้นะครับก็ในส่วนของคลิปนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้แล้วกันเนาะยังไงนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์ Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมคิดว่าแค่เป็นไกด์คร่าวๆก็พอแล้วเนาะไม่ได้ละเอียดอะไรมากนะครับเพราะว่าคิดว่าน่าจะเล่นเป็นกันทุกคนอยู่แล้วนะครับยังไงคลิปนี้ขอตัวก่อนแล้วนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ